สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับเรามา ชมการเจริญเติบโตของต้นข้าวอายุ 1-4 สัปดาห์นะครับ การขึ้นทะเบียนเกษตรกร การแจ้งปลูกข้าวผ่านแอปฟาร์มบุ๊ค ในสวนธรรมนาโคกหนองคูณกับคลิปตอนที่ EP 17 ครับ การเจริญเติบโตของต้นข้าวหลังจากหว่านเมล็ดพันธุ์อายุ 1-4 สัปดาห์ สำหรับใน ปีพ.ศ. 2564/65 นี้นะครับ เราปลูกข้าวเจ้าหอมมะลิ พันธุ์กข 15 แบบหว่านนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ 6 มิถุนายน พ.ศ. 2564 นะครับ เรามาดูต้นข้าวอายุ 1 สัปดาห์นะครับ ความสูงของต้นข้าวจะอยู่ที่ประมาณ 3 นิ้วนะครับ ในภาพสัปดาห์แรกนะครับ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 13 มิถุนายน พ.ศ. 2564 นะครับ จะเห็นว่า จะมีน้ำนองเต็มแปลงนานะครับ ในสัปดาห์แรกเนื่องจากว่า ในการหว่านวันที่ 6 นะครับ พอตกค่ำมาฝนตกนะครับ ก็จะมีน้ำขังนองในแปลงนานะครับ ต้นข้าวที่ เกิดขึ้นมานะครับ ก็จะเกิดอยู่ในส่วนที่ พอน้ำ อิ่มตัวหรือว่าปริ่มหน่อยนะครับ ส่วนที่ มีน้ำขังมากๆนะครับ ต้นข้าวก็จะ ไม่ค่อยขึ้นนะครับ ในสัปดาห์แรกก็จะขึ้นนิดหน่อยนะครับ มาดูต้นข้าวอายุ 2 สัปดาห์ครับ ความสูงของต้นจะอยู่ประมาณ 6 นิ้วนะครับ อันนี้เราเก็บภาพในวันอาทิตย์ที่ 20 มิถุนายน พ.ศ. 2564 ครับ จะเห็นว่าดินเริ่มแห้งลงไปบ้างนะครับ น้ำที่ นองอยู่ในแอ่ง ส่วนที่ต่ำสุดนะครับ ก็เป็นแอ่งเป็นหลุมต้นข้าวก็ พอเริ่มได้งอกขึ้นมาบ้างนะครับ ตั้งแต่ในช่วงสัปดาห์ที่ 2 นะครับ ฝนก็จะเริ่มทิ้งช่วงนะครับ ฝนตกก็ ตกเล็กน้อยนะครับ แค่โปรยๆนะครับ ต้นข้าวก็ เติบโตได้ช้านะครับ แล้วก็ ดินเริ่มแห้งลงไปมากนะครับ มาดูต้นข้าวอายุ 3 สัปดาห์นะครับ ความสูงของต้นข้าวก็จะอยู่ประมาณ 10 นิ้วนะครับ เราเก็บภาพกันในวันอาทิตย์ที่ 27 มิถุนายน พ.ศ. 2564 ในสัปดาห์ที่ 3 นี้นะครับ จะเห็นว่าดินเริ่มแห้งนะครับ ก็อากาศก็ร้อนนะครับ ฝนก็ทิ้งช่วงไปนะครับ ต้นข้าวก็ดูโหลงเหลงนะครับ ดูจากภาพระยะไกลนะครับ บางส่วนก็จะเป็นสีเขียวนะครับ บางส่วนก็ยังเป็นดินอยู่นะครับ แต่ว่ามีต้นข้าวเกิดขึ้นมานะครับ แบบห่างๆ ไม่หนาแน่นนะครับ มาดูต้นข้าวอายุ 4 สัปดาห์นะครับ ความสูงของต้นก็อยู่ประมาณ 12 นิ้วนะครับ เรามาเก็บภาพกันในวันอาทิตย์ที่ 4 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 ครับ ในสัปดาห์ที่ 4 นะครับ ก็จะมีฝนนะครับ ตกลงมาโปรยปลายเล็กน้อยนะครับ ก็ทำให้ต้นข้าวได้เขียวดูสดชื่นขึ้นมานะครับในสัปดาห์นี้นะครับ จะเห็นว่าต้นข้าวนะครับ ส่วนที่เจริญเติบโตนะครับ กับส่วนที่ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับ จะเห็นชัดเจนในช่วงสัปดาห์ที่ 4 นี้นะครับ อันนี้เราลองมาดูภาพในมุมกว้างนะครับ ภาพโดยรวมนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพโดยรวมทั้งหมดของการเจริญเติบโตของต้นข้าวตั้งแต่อายุ 1-4 สัปดาห์นะครับ มาถึงหัวข้อต่อไปครับ เป็นการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว การแจ้งปลูกข้าวนาปีผ่านแอปพลิเคชันฟาร์ม การขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวในครั้งแรกนะครับนำเอกสารแจ้งที่สำนักงานเกษตรอำเภอ ในพื้นที่ที่มีการเพาะปลูกข้าวนะครับ หรือแจ้งผ่านผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ที่มีการเพาะปลูกนะครับ ส่วนเอกสารที่ต้อง นำแสดงนะครับ ก็คือโฉนดตัวจริง บัตรประชาชน สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็สำเนาหน้าเลขบัญชีธกส.นะครับ แล้วก็จะมีเอกสารการขอขึ้นทะเบียนที่เราจะต้องกรอกเพิ่มนะครับ จากนั้นรอฟังวันที่จะมีการประชุมนัดประชาคมจากเกษตรอำเภอ แล้วเราก็ไปร่วมลงชื่อในวันนั้นด้วยนะครับ เมื่อเราได้มีการเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถไปรับสมุดเล่มเขียวเกษตรกร ที่สำนักงานเกษตรอำเภอได้เลยนะครับ การแจ้งปลูกข้าวนาปีผ่านแอปพลิเคชันฟาร์มบุ๊ค อันนี้เราจะแจ้งปลูกได้ในปีที่2นะครับ หลังจากที่ปีแรก เราได้รับสมุดแล้วก็จะมีหมายเลขเกษตรกรมาแล้วนะครับ ให้เราโหลด แอปพลิเคชันฟาร์มบุ๊คนะครับ แล้วก็ข้างในจะมีการกรอกลงทะเบียนมีรูปแปลงโฉนด ที่เราเคยลงทะเบียนไว้ในปีแรกนะครับ อันนี้เราก็จะกรอกเข้าไปได้ว่าเราปลูกข้าวอะไรนะครับ แล้วก็จะมี ให้เราถ่ายภาพนะครับ แนบลงไปด้วยนะครับ โดยแจ้งปลูกได้หลัง 15 วันนะครับ แต่ไม่เกิน 60 วันที่มีการเพาะปลูกนะครับ ในรายละเอียดของแอปพลิเคชัน Farmbook นี้นะครับ จะมีรายละเอียด การช่วยเหลือจากภาครัฐบาลนะครับ แล้วก็มีใบรับรองนะครับ ที่เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับ ของแต่ละบุคคลที่ได้ขึ้นทะเบียนเอาไว้ผ่านแอปพลิเคชัน Farmbook นะครับ ในกรณีที่มีการเพิ่มหรือลดแปลงเพาะปลูกนะครับ หรือว่าย้ายที่อยู่นะครับ ต้องแจ้งกับสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ หรือว่าผู้ใหญ่บ้านนะครับ เมื่อเก็บเกี่ยวเสร็จก็อย่าลืมนำสมุดไปบันทึกรายการเพิ่มในปีนั้นๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าตอนต่อไป คลิปนี้สวัสดีครับ